วัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว mod ปืนนั่นเอง ก็ที่ผมถืออยู่ก็คือ mod ปืน มารีวิวกันเลยดีกว่า นี่เอามาเล่นๆ อะไร เอ เค เจ็ด เจ็ด เจ็ดสี่ แหลกไหมดูดิ อือหือ อือหือ นี่มีด มีดดาบ ทีเดียวตาย โอ้โห โคตรแรงเลย ไหน creeper ไอ้ creeper อยู่ไหน ไปวิ่งไม่ได้ปะ มา creeper มาเลย creeper มา เชือด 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 อือหือ เรามาดูปืนกันดีกว่า ไม่ปิดว่าว่ามีปืนอะไรบ้าง โอ้โห เพียบ ปืนก็เพียบเลย ผมจะทิ้งลิงก์ mod ไว้ให้นะครับ นี่ก็บอมบอ นี่ เอามาให้หมดเลยดีกว่า เอานี้ด้วย อ่ะ มารีวิวแบบ รีวิวไม่หมดนะฮะ ดูบอมดิ เป็นไง โอ้โห แค่เสียงมันก็ โอ้โห อันนี้คือ อะไร อ่ะลิงกล้องได้ ตุ้ม ใช่ไหม นั่นไง นี่ก็คือระเบิดควันนั่นเองนะฮะ ดูก่อน ใช่เปล่า นั่นไง ระเบิดควัน ถ้าเราเข้าไปใกล้ๆแล้วจะติด สถานะ เดินช้ากับตีไม่ได้ ตีไม่เข้าอ่ะ พุ อือหือ ส่วนนี้ก็คือ อะไร เอออะไร แล้วระเบิดไฟ ใช่ไหม ดูก่อน นั่นไง ใช้ระเบิดไฟด้วย โซนนี้ก็คือระเบิดแบบกระจาย ดูก่อน ใช่เปล่า อ่ะ ใช่ โซนนี้ก็ระเบิดแบบ ระเบิดที่เดียว นั่นไง ก็รีวิวไม่หมดหรอก นี่ก็บอมมีเยอะแยะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาเพียงแค่นี้ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย